กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว ดี ไอ วาย และก็ผู้ที่สนใจงานช่างทุกคนนะครับผม วันนี้มีแกดเจิต ตัวหนึ่งที่อยากแนะนำสำหรับช่างนะครับ ช่างมือใหม่มือเก่ามือเก่าทั้งหลาย มันคือ Wall Detector นะครับ เป็นเครื่องสแกนกำแพงนะครับผม สแกนทำไมกำแพง สแกนให้รู้ว่าหลังกำแพงมีอะไรนะครับ มีคาน มีเหล็ก มี สายฟงสายไฟเวลาเราเจาะกำแพงนะครับ ผมเคยได้ยินว่า มีช่างบางคนที่เจาะแล้วไปโดนสายไฟแล้วก็เกิดอันตรายนะครับผม ก็เลย คิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับช่างมือใหม่ บางท่านที่ต้องการซ่อมแซมบ้านเองหรือว่าจะเจาะผนังแขวนกรอบรูป เจาะฝังตะคงตะขอนะครับ ฝัง ที่แขวนเสื้อนะครับผม ก็จะช่วยได้นะครับ ชื่อมันคือ Lomvum lw ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม เป็น Wall Detector ข้างหลังนะครับ จะเป็นตัว จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับผม เซ็นเซอร์ที่จับโลหะนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นฐาน เก้า วี นะครับ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับผม เซเว่นมีขาย การใช้ไม่มีอะไรมากครับผม เราแค่เปิดเครื่อง แล้วจะมีโหมดนะครับ อันนี้โหมดสแกนไม้ สแกนคานไม้นะครับ เวลาเราทำโต๊ะอย่างเงี้ย เรามองไม่เห็นด้านล่างว่าเราจะเจาะ เจาะน็อตลงไปโดนคานไหม แล้วก็กดโหมดนี้นะครับ แล้วก็สแกนมันจะขึ้นว่าตรงนี้มีคานหรือไม่มี ถ้าเรา ถ้าเราเจาะไม่โดนมันก็ไม่ยึดใช่ไหมครับ บางทีเราทำงานคนเดียวเรามองไม่เห็น เราก็ใช้ตัวนี้สแกนได้ครับผม มันสแกนโดนไม้ ก็จะเป็นเสียงอย่างนี้ครับ โอเค โหมดนี้เป็นโหมด สแกนเหล็กครับผม ส่วน ส่วนมากที่ผมใช้นะครับ ที่ใช้ในงานของผมคือ ผมจะซื้อไม้มือสองมานะครับ แล้วก็มาทำ มารีดใหม่ ต้องเอาไม้เครื่องรีดก็คือเหมือนกบนะครับผม แต่ว่าหน้ามันจะใหญ่ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะรีวิวเครื่องรีดไม้ให้ชมกันนะครับผม วิธีใช้ก็คือเราเราสแกนไปตามเนื้อไม้อย่างนี้เลยครับ เอ่อ ข้างล่างมันเป็นเราเตอร์ครับผม มันจับเราเตอร์ได้ มันจับได้ลึกถึงสิบ สิบเซนนะครับ สิบเซน ไม่ทราบว่าตรงนี้โดนไหม อ่ะ ไม่โดน ตรงนี้โดน ขออภัยจริงๆครับผม เพราะว่า เอ่อ โต๊ะผมมันมีโลหะเยอะ แล้วก็สแกนไม้ไปอย่างนี้นะครับ ก็ ก็เจออย่างเดียวเลยเจอ ตรงนี้มีตะปูนะครับผม ตะปู นี่ สมมุติว่าเจอตะปู เออ บางทีตะปูมันฝังในเนื้อไม้แล้วมองไม่เห็นนะครับ พอเข้าเครื่องรีด เครื่องรีดไปโดนเนี่ย ใบเสียครับผม ใบ ใบเสียแล้วก็เราต้องรับใหม่ มันทำให้เครื่องเราเสียหายด้วย ผมก็เลยซื้อมาเพราะว่าต้อง ต้องรีดไม้ โอเค อันนี้ไม้เปล่าๆนะครับ เราสแกนไป อย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าไม่มีตะปูในไม้ มันก็จะไม่ร้องนะครับ แล้วถ้ามันร้องมันก็จะอยู่ตรงเซ็นเซอร์นั่นแหละครับ โอเค อย่างชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นเนี่ยเซ็นเตอร์ก็คือเนี่ยตรงนี้เป็นเหล็กเลย แล้วนำไฟด้วย เป็นแม่เหล็กนะครับ ดูดได้ ถ้าตรงนี้เป็นอลูมิเนียมใช่ไหมครับ ก็จะขึ้น ขึ้นอย่างนี้ แต่ว่าจะขึ้นว่าแม่เหล็กดูดไม่ได้นะครับ เป็นโลหะที่แม่เหล็กดูดไม่ได้นะครับ จะขึ้นกากบาท โอเค อย่างนี้นะครับ อันนี้ไขควงเป็นเหล็กนะครับ เห็นไหม พอเอาไปผ่านมันก็จะ ร้อง แล้วจะบอกว่าเนี่ย เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย ตรงกลางพอดี อยู่ในตรงเนี้ยหนึ่งเซนห่างจาก ห่างจากเครื่องหนึ่งเซนนะครับ อันนี้ห่างจากเครื่องสี่เซน พอผมเอาออกห่างขึ้น ห่างขึ้น เพื่อนเห็นไหมครับ อันนี้ห่างแปดเซน ครับผม พอเราเข้าไปเข้าไปใกล้ นี่ห่างหนึ่งเซน ครับผม มันจะช่วยให้เรา เอ่อ รู้ว่าในกำแพงเนี่ยมันมีโครงเหล็ก มีจะไปจะไปโดนสายไฟหรือเปล่า สำหรับคนที่ ถ้าเรารู้แปลนบ้านก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ แต่ว่าถ้าเราไปทำทำบ้านคนอื่นหรือว่า เราไม่ทราบเนี่ย อาจจะเจาะไปโดนสายไฟได้ อันนี้ร้องใช่ไหมครับ อ่ะ ผมให้ดูข้างล่าง นี่ครับ กล่องเหล็ก ตรงนี้เป็นเราเตอร์ครับ มันเป็น มันเป็นเหล็ก มันต้องลอง นี่มันเขียว เพราะตรงนี้ไม่มีอะไรเป็นไม้ เพราะตรงนี้จะมีน็อตนะครับ ถ้ามาใกล้แถวนี้มันก็จะเตือนแล้ว มันจะเตือนว่าห่างเท่านี้เท่านี้ เรายิ่งไปใกล้มันก็ยิ่ง ยิ่งเข้ามาใกล้ก็ยิ่งยิ่งรู้ ทำไมถึงรีวิวตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์ชั้นนำราคาจะประมาณ สามสี่ พันนะครับผม แต่อันนี้ของจีน เอ่อ จำได้ว่าตอนซื้อ แปดร้อย แต่ค่าเงินตอนนี้มัน มันน่าจะเพิ่มขึ้น ร้อยสองร้อย ครับผม แต่ว่าก็ยังถือว่าถูกยังพอจะซื้อได้ครับ เพราะว่าอย่างเราเราเนี่ยไม่ใช่อย่างผมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ช่างแบบว่าไปรับมงรับเหมาเนี่ยมันก็ ก็จะซื้อตัว สามสี่ พัน มันก็ มันก็ยังไม่คุ้มสำหรับผมนะครับ โอเค รีวิวนี้เป็นรีวิวสั้นๆนะครับผม รีวิวนี้เป็นรีวิวสั้นๆนะครับผม เป็นแนวทางให้เพื่อนๆใช้เครื่องมือนะครับ ว่าเออตรงนี้มีเครื่องมือแบบนี้ราคาเท่านี้ ใช้ในบ้าน ใช้ในงานที่ ที่เราทำที่บ้านพอได้ราคาไม่แพงมาก คุณภาพกลางๆนะครับผมไม่ใช่ว่าจะเลิศเลออะไร แต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมพอใช้ได้ครับผม โอเค ถ้าถูกใจยังไงกดไลค์กดแชร์ ถ้าใช้ดีก็ Subscribe ให้หน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมมีเวลาจะหาอะไรที่มันมีประโยชน์ให้เพื่อนได้รับชมอีกนะครับผม ขอบคุณมากครับ